ชอรัตนะนะฮะเจริญพรนะฮะเอปลาทูหมูมะนาว เจอกับเสียหัวนะฮะโรงน้ำแข็งครับมันครับคู่นี้ครับ เบิร์ดBBC ครับ กับทีมนักแก่ครับ
ไปแล้วนะครับ อยู่แดง ผู้ใหญ่ตุ้ยเรือตักดีนะผมไม่เรียกว่าเรือแตก ผู้ใหญ่ตุ้ยเรือตักนะครับ5นะครับ standby ไว้ด้วยนะครับเอาเดี๋ยวนี่
ดูครับชอรัตนะเจริญพรครับ
ยังเอาตรงนี้ก่อน เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
กับเสียหัวครับเบิร์ดBBC ฮะเสียหัวครับ
นี่เอาคู่นี้ ได้ ปิดไปปิดมาเดี๋ยว ไม่หมด
มวยถูกคู่ครับมวยถูกคู่ มาดูครับคู่นี้ครับ
รัตนานี่มันจะ
ชอรัตนะเจริญพรนะฮะ
เอาต้องคู่นี้ก่อน ที่เรียกเนี่ย
รู้ ผู้ใหญ่ตุ้ยเรือตักเขารู้แล้ว
ได้ ก็ตามหมายเลขที่กรรมการเขา mark ไว้นะครับ เพราะว่าเรือมันมีเยอะนะครับชอรัตนะนะครับเอปลาทูหมูมะนาว1เท่านั้นนะครับที่อยู่แดงเสียวหัวนะครับโรงน้ำแข็ง2นะครับอยู่ที่น้ำเงินนะฮะ แล้วสำหรับคู่ต่อไป standby ไว้เลยนะครับศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทอง1อยู่แดงผู้ใหญ่ตุ้ยนะครับเรือตัก5นะครับอยู่ที่น้ำเงินนี่คือ standby
มาดูครับ ชอรัตนะนะฮะเจริญพรนะฮะเอปลาทูหมูมะนาว เจอกับเสียหัวนะฮะโรงน้ำแข็งครับมันครับคู่นี้ครับ เบิร์ดBBC ครับ กับทีมนักแก่ครับ FC นักแก่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม
คู่นี้มันครับคู่นี้มันครับเดือดครับคู่นี้สนุกครับพุทธินันท์
ริมแดงนะครับชอรัตนะ เสียหัวนะครับอยู่ที่น้ำเงิน ไป แล้วนะครับ โอเคนะครับน้ำเงินตอนนี้นะครับน้ำเงินได้เปรียบแล้วนะครับเสียหัวนะครับน้ำเงินตอนนี้ได้เปรียบมากเลยทีเดียวนะครับชอรัตนะ จะไปถึงไหนครับ ปิดไม่เปรียบนะครับ ที เรือมันเป็นเข้าไปที่จะ ใช้หนทางเยอะมากกว่า โอ้โห เรือมันบิดไม่ไปหรือยังไงไม่ทราบนะครับ เรา เป็น ฟ้า เงิน นะฮะ มาสักพักหนึ่งเรือไม่ไป ไปกันต่อเลยนะครับเป็นเจ้าแม่ทับทิมแดง เป็นเจ้าแม่ทับทิมเฉยๆนะครับ หนึ่งนะครับอยู่แดง ผู้ใหญ่นะครับเรือปากท่านะครับ นะ
แต่ถ้าจนเครียดจริงๆอะนะ
ไม่ใช่มันต้องถูกต้อง อันนี้เรือยนต์นะครับ
ดู djkai ไลฟ์สดดิ
เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่
เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปแล้วด้วย